สวัสดีหลังเวทีครับพี่น้องครับเป็นยังไงเนาะสองทุ่มกว่าแล้ว สองทุ่มแล้วนะครับแต่เรายัง ไม่เสร็จ หรือเปล่า หรือเพิ่นปิดเสียงบอกว่างั้นก็จะเปิดเสียงดังแล้วนะครับ หลังเวทีครับเพชรลำเพลินนะครับสองทุ่มเสร็จเสร็จ นะครับตอนนี้อยู่ที่ อำเภอกำมะลาไสยนะครับพี่น้องครับนี่ ทีมงานเราก็จัดเตรียม ทางด้านงานโชว์แดนเซอร์ก็เตรียมการแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับ ส่วนหลังเวทีนะครับตอนนี้ก็ไฟสว่างหุงเทียบอยู่แต่ว่าเสียงเพลงยังไม่มีเมื่อกี้ได้ยินแวบๆอยู่ นะครับ ว้าทีมงานเรา ผู้ใดอยู่น้ำแม่อันแม่ยาตะเคียน อยู่น้ำแม่ยาตะเคียนท้องอยู่ใต้ห่มอันหลังคาเพิ่นพุ่น นะครับ บ้านโนนสว่างวัดบ้านโนนสว่าง นะครับอำเภอกำมะลาไสยจังหวัด กาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ สถานที่กว้างขวางครับเป็นงานยกโซฟานะครับ งานยกโซฟา สถานที่กว้างดีนะครับวันนี้ ทีมงานเราก็ กำลังเตรียม ขึ้นโชว์นะครับแต่ว่าเสียงเพลงเสียงหยังเงียบเงียบแล้วตอนนี้เงียบกิ๊บแล้วบ่มีเสียงเพลงแล้วว่าสองทุ่มกว่าแล้ว คือท่านไหนอันเฮ็ดจังไดอยู่สนอกเสียวไว้เบื้องหน้าห้านก่อน
อ๋อ
อืมบ่ท่านนี่
ไปต่อกัน
ว่าได้ยินเสียงเพลงอยู่บัดนี้คืออ่าไม่แล้วไม่แล้วแม่นบ่ ไป
เขาจะมาเป็นบาทจ้ะ
ได้ไปเบิ่ง แต่ก็ยังว่ามาเป็นบาทว่าสองบาทโลดก็บ่สนอก <laughs> ใต้ล่างห้านใต้ล่างห้าน เตื้องห้านครับอยู่เตื้องห้าน ขึ้นป้องใดดีเฮา อ๊าดโธ่ ดูลำโพงมันแน่นเปี้ยเลย อาเมเจอร์ ว่า ไม่ยังสองพ่อลูกเนี่ย สวัสดีครับ นั่งถ่ากรรมการเถอะ
อ่า
ถ่ากรรมการไล่เมียนมาไป
คนละกรรมการ
<laughs> ว่า
อันนั้นกรรมการกีฬา
โอ้ฟุตบอลเออเอาเอา
กรรมการมวยกำลังมา
ไปเบิ่งหน้าห้านจะเข้ากันอืม พระเอกบอมกับ ท่านโฆษกอุเทน เป็นจะได้หน้าห้านเขาก็เป็นเงียบๆเป็นมิดๆมาสอบมือกระดาหน้าเวทีมีผู้ใดมาแน่ละบ่เนี่ยโอ้ ศาสตร์ผู้ใดมาผืนใหญ่แต่เนี่ย นี่ล่ะพี่น้องย่ำสงกรานต์เพิ่นก็ไปหาเล่นน้ำเล่นใน เพื่อสิเข้ามาในงานได้ก็บ่แม่นของคอยเด้ เมื่อแรงนี่เป็นตาคนหลายบ่คือจังใดพี่น้องนะ แต่เก่าในสงกรานต์ในงานต่ำกันหลายหม่องหลายแจหลายบ้าน เออเออ เออ เอาเสียงเพลงมาแล้วบัดนี้ โอ้ลงมาทางหน้าห้านไป โอ้เสียออกครับพ่อกับลูกซื้อหยังกัน เอ้า ไปใส่ พ่อกับลูกไปใส่ล่ะ หิวแล้วลูกหิวอีกแล้ว เอวกินแต่นมมาลูกเนี่ย <laughs> คำเมืองท่องกันบอกแกนซ้ำหน้าผากแกฟ้าให้มันเศร้า ไปอีกแล้วขอเงินพ่อไปกินอีกแล้วเตียน ท้องพอท่านแกนว่าแต่ต้องกินให้ท้องแกนก่อนได้อะไรกิน
มาเบิ่งหมอลำไหมจ้ะ
โอ้มาเบิ่งหมอลำติอ้าว จะเข้าอันไปจะเข้าฟ้าไปกวนมาเด้อมันเซ็ตเสียงเฮ็ดหนังก่อนเด้อ เออพักกันอยู่ไกลๆไปเลยจะฟ้าเข้าไปเอออันหยังก็ตามจะฟ้าเข้าไป
ได้ยินข่าวว่าตลกวงนี้หน้าตาดีดีก็เลยมาเบิ่ง
หน้าตาดีหน้าตาดีแต่วันเฒ่าหน่อยนึงเด้อ
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสได้ยินข่าวว่า
เออเพลงมาแล้วบัดเพลงมาแล้ว เสียงเพลงกำลังมา ไปซื้อหยังก่อนว่างัน ซื้อนะ บีบเบื้องนั้นบีบเบื้องท้องขันว่าท่านเกียนซ้ำหน้าผากแกเฝ้าเศร้าสนอกวะ <laughs> ลูกพี่ออก เรื่องกินต้องยกให้ออก บรรยากาศในงานนะครับตอนนี้นะครับ ใส่แนวได้นะได้ยังมา
ตั้งแล้ว
สั่งแล้วโอ้สั่งเอาบัตรก๋วยเตี๋ยวเนาะอ่า <laughs> สองบัวหลวง
บ่มีลงท่านไม่ได้กินเลยนี่
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วะ สวัสดีครับ
โอ้บ้านอยู่ใกล้เนาะครับเนาะมานี่
ครับ
อยู่ไสก่อนอยู่คลองชัย
อยู่ฝั่งใช่
ครับ เอฟ ซี ทั้งคลองชัยมาเล่นน้ำหน้าห้านครับพี่น้องครับ
เจ้าจักอยู่เจ้าบอกว่าคือจักเลย
อ่า อ่าเอาว่ามา
ฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝนครับเสียออก
จัก
อยู่เสือแล้วฟ้าหลัง
จัก
เสียออก ฟ้าหลังฝนนี่นี่ฟ้าหลังฝนเนี่ยเออ
เมื่อคืนพ่อเฒ่าหยังเฒ่ากองดัก
เออเจ้าของ
เออเฒ่ากองดัก
ฟังดากอยู่
นี่พี่ฟ้าหลังฝนพี่ฟ้าหลังฝน
ฟังดากอยู่เราอยู่บ้านนี่เลย
อืม
บ้านเราอยู่ทางสกล
เมื่อคืนเห็นเล่าบ่ ผมก็บ่เห็น
เอากัดเมียเราก็เต้นกับลูซี่อยู่นั่นดิ
โอ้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 แม่นแล้วแม่นแล้วสัตว์เสียแดงๆกันคือกันเออ เห็นลูกลูกสี่ปีนทองละงางเลย
ยินพ่อ
เอาเด็กน้อยมาแต่ไสอีกบัดเนี่ย
ให้ให้คลิปเลย
ฮะ ถ่ายคลิปครับไอ้
สวัสดีจ้านางเอก
เด็กน้อยมาแต่ไสนี่ เมื่อเช้านี่โอ้เขาย่องว่าอันอันอันเอาผู้เฒ่ากันมาสวัสดีครับแม่ <laughs> ว่าเด็กน้อยมาผู้เฒ่าก็สวัสดีครับ อ่า
เอาแข่งกันเทโซเชียลบัดนี้
อ่าถ่ายคลิปดอกข่อยบ่เราบ่ได้ไล่สดดอกจ้าอืม
พากันไป
โอ้ อันนี้เพลงแม่พรบ่ติดบ่ติด
ถ้ามันติดแล้วมันจะสร้างรายได้ไม่ได้
นั่น
ไปนั่งไล่สดมากับน้องหนูมากับแอบสีกับหนูอยู่ข้างหน้า
อ๋อกำลังไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวไปดูทีมงานก่อน โอเคครับ ไปรอรอหลารอ
บ้านหลังฝน
อ๋อ นี่พี่น้องพี่ฟ้าหลังฝน
พี่ฟ้าหลังฝนครับ
ตัวจริงตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ตัวจริงเสียงจริง เอฟ ซี เพชรลำเพลิน
หนูเห็นแต่อยู่ในยู ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ พี่ฟ้าหลัง
พี่ฟ้าหลังฝนมาแวว
ฮะ
เนี่ยอยู่ใกล้
เนี่ย บ้านเราอยู่คลองไส้เนี่ย
เพิ่งมาจากกรุงเทพก็เลยมาไต่ก็เลย
ครับ
ค่ะได้เจอแล้ว ปกติเจอแต่อยู่ในจอ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ เจอแต่
มาได้เห็นตัวจริงแล้วมาเนี่ย
วายุบางมือนี้ก็มาเห็นแล้วเขามามาได้เรามาพี่
วันนี้ไป ไปบอลระเบือเขากลับมาวังคำ
ครับ มืออนไปอีกว่ามืออน
เลยก็เลยเข้าช่องเลยเลย
มืออนไปอีกว่ามืออน
เหมือนสิลงกรุงเทพแล้ว
ว่าโอสิครับกรุงเทพแล้วโอเคครับเดินทางปลอดภัย
ตอนเช้าก็ลงแล้ว
ครับผม
อยากไปงานอีกที่ต้องพามันไปให้ได้ โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปรอหาทีมงานทั้งหมดก่อน ไปรอหาทีมงานทั้งหมดก่อนเดี๋ยวคุยกับน้องนะ
โอเคค่ะ
ครับ เดี๋ยวพาไปน้องไปเบิ่งทั้งหน้าก่อน ทีมงานกำลังไล่สดอยู่บนครับบน ว่าสิหากินน้ำจักแก้วสนอก
สิบโล
โอเคเสียงดังแล้วมาเนี่ย เติมตับเติมตับแล้ว สวัสดีค่ะ มานั่งทำอะไรกันอยู่ตรงนี้คะ
นี่ช่องหลักครับ
อ๋อช่องหลักเหรอครับ
ช่องหลักครับ
อันนี้ช่องรองครับ มาจากเมื่อไรเนี่ย กี่งานแล้วมาด้วยกันเนี่ย กลับ
มาตั้งแต่วันที่สิบ
กลับวันไหน
เสร็จงานวันนี้ค่ะ
โอเค
โอ้ยอย่าไก่นาเลย
แต่ไก่ต้องอีกดังหลาย
จะจะถ่ายต้องขอก่อนนะ เพราะมีลิข ติดลิขสิทธิ์นะคะ
มันต้อง บ่ท้าตอนนี้มันยังสดอยู่นะเดี๋ยวมือเช้ามันสิย่ามือเช้ามันสิบ่สด มันจะมาทดไถ แอดมินย่ามือเช้ามามุนเล่ๆเลย สองแอดมินสาว
ไม่ได้เล่นเลย
สวัสดีพี่น้องทุกท่านเด้อ
สองแอดมินสาวประจำเพชรลำเพลิน
สวัสดีอันตลกผู้หน้าหลานด้วยนะครับ
นาราสู้มือบ่
มีตัวเดียวที่เสือเนี่ย
เอาพี่น้องก็คือกันแท้ไอ้หลอยก็แม่นี่
หมดแล้ว หมดแล้วฮะ
ไอ้กับน้องบ่เนี่ย
ไอ้ครับน้องไอ้ครับน้อง อันพ่อใหญ่ครับหลาน
อันนี้พ่อใหญ่
เอออันนี้หลาน พ่อใหญ่ครับหลาน คนคนจะน้อยกับเสมาดอกพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันอาจสิว่า เขาจะไปเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ครับ
ครับสวัสดีครับน้องโอสวัสดีน้องนาด้วยจ้าสวัสดีนะครับ
อ่ะโอเค คลิปนี้ก็สวัสดียามมื้อแลงครับสวัสดีวันสงกรานต์วันนี้วันที่
สิบสี่
สิบสี่เมษายนนะครับผม